โอเคครับก็กล่าวสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับวันนี้นะผมก็จะมาเล่นเกม Doors นะครับ <laughs> อย่างที่น้องคนหนึ่งเขาได้ขอไว้นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Doors มึงไข่วะเนี่ย โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Doors นะครับทุกคน เฮ้ยมีคนเปิดไมค์ด้วยว่ะ โอเคสวัสดีครับสวัสดี คนไทยปะเนี่ยครับ สวัสดีครับ มึงคนไทยปะเนี่ย ทับพูด มันทับไม่ได้น้อง โอ้ ใครวะเนี่ยรายงานตัวด้วย <laughs> ไปละมา ใครที่ เข้ามาใหม่นะครับจะลืมกดติดตามผมด้วยนะ ผมก็จะเข้าในเกมเลยเฮ้ย มา ซื้ออะไรไหมหรอซื้อ ควรซื้ออะไรอะวิตามินหรอไม่ กด E ป่ะ เกมแรกนะครับไม่รู้ว่าวิ่งยังไง จำได้นะ ก็เราต้อง ก็มาปลดล็อกตรงนี้นะครับ โอ้นี่หลบได้โอเค น่าจะมีเงินข้างในนะครับ ห้อง2ละ ไปห้อง3ต่อครับทุกคน ห้อง3ห้อง4ต่อครับ เสียงเปิดประตูอะไรวะ แล้วก็ห้อง5ครับ ผมไปศึกษาจาก YouTube มา ห้อง6ไม่มีใครมานะ ห้อง7ห้อง8ห้อง8เตรียมตัว มีไหมเงียบแปลกๆห้อง9ครับ ถ้าไฟกระพริบเราต้องรีบไปข้างๆตู้นะครับ ผมปิดเขาทำ แล้วก็ห้อง11นะครับ เฮ้ย ล็อกว่ะ ต้องหากุญแจแล้วกุญแจอยู่ตรงไหนวะ กุญแจโอ้นี่ไง ห้อง12นะครับ อ๋อต้องจ้องมัน ทำไมมันมืดวะ กูไม่มีเทียนด้วยดิ อ๋อห้อง13เราไม่มีเทียนด้วยไงประเด็น แย่ว่ะเราไม่ได้เก็บของวะไง ก็เลยมืด เสียงประตูอะไรวะ ไปละ ห้อง14ครับ ไอ้ม่วงๆนี่ห้ามมองนะครับ อ้าว ไอ้เวนเอ้ย กูพลาด โอเค รู้ แต่กูไม่รู้ว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ไง เล่นไหวครับทุกคน แม่ จริงเราต้องซื้อเทียนไว้ด้วยนะครับ ถึงแค่ห้อง15เอง มา ซื้อไฟฉายดีไหม ไฟแช็กไฟฉายไป มา กระโดดไม่ได้ มีที่กดด้วยวะ มา เอาเงินด้วยนะครับเผื่อเกมหน้าเราออกไปซื้อไฟฉายนะครับ ห้อง1แล้วก็ห้อง2ครับชิวๆ หาห้อง3เลย ห้อง3เสียงมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้ ห้อง4เมื่อกี้เสียง ไฟกระพริบหรือเปล่าหรือว่ายังไงอันนี้ฟ้า ห้อง5เดี๋ยว ห้อง6หรือเปล่าเมื่อกี้ ห้อง8 ห้อง9โอ้โห แล้วประเด็นคือต้องหากุญแจด้วยไง กุญแจอยู่ตรงไหนวะ โอ้ มองนิดเดียวก็ไม่ได้ ไม่ได้เข้าเตียงไว้กูจะเปิด ไม่มีกุญแจอยู่ตรงไหนวะ ห้องนี้หรือเปล่า สวย แสงเลย อ๋อ อ๋อ มันเป็นกุญแจ พอดีเลย ห้อง10ห้อง11ห้อง12ครับ ห้อง13ไฟกระพริบ ฮ่าฮ่า ไม่ได้กิน มาอีกไหม โอเค ห้อง14ครับ เสียงอะไรมาเมื่อกี้ กูหลอนแล้วแหละ อ๋อ ไอ้นี่อีกแล้ว อันนี้ห้อง15ห้อง16ต้องเข้าทางไหนเนี่ย What เอาหายแล้ว โอเค ไฟฉายจะหมดว่ะ ห้อง16แล้วต้องเข้าทางไหน โอเคไม่ได้กิน เฮียอยู่บนหัวกูเลย เดี๋ยวนะ ห้อง14ห้อง15แล้ว เอิม ห้อง16เราต้อง ไปตรงไหน ไม่ได้กิน อยู่บนหัวกูตลอดเลยวะ ตลอดเลย อ๋อเราต้องมาตรงนี้ ได้เทียนมา เฮ้ยได้ไฟแช็กมา เฮ้ยโคตรสว่าง มาห้อง17ครับ สว่างโคตร ไปครับห้อง18ต่อ ไฟแตกห้อง19โอ้อันนี้ easy ครับ easy ตรงนี้ปะ ไม่ใช่ อ๋อ ไอ้เหี้ย ตาจะบอด แล้วก็สลับรูปแค่นั้น ห้อง21ครับ มันจะมาปะเนี่ยหลอดไฟ ไฟไม่กระพริบแต่ว่าหลอดไฟแตก21ครับ เอิม กูต้องไปยังไง ข้างล่างมีเสียงเคาะ ทางนี้หรือเปล่า เฮ้ยมีเบียร์ เบียร์ทำอะไรได้อะ นี่ไงสวิตช์คันโยก สับแล้วน่าจะเปิดนะครับ เบียร์ไว้ทำอะไรวะ ลองไหม โอ้21แล้วใช่ไหม แป๊บหนึ่ง เออ23เฮ้ยไฟกระพริบครับ ไม่ได้กิน ไม่ได้กินบอกเลย มาได้กุญแจแล้ว แจ24ถึง50ก็พอใจละ25 26ครับ26 26นี่27 28ครับ ตาเต็มเลย29 30เนี่ยตาเต็มเลยเว้ย เอาแล้วกูไปซ่อนตรงไหนอะ โอ้ เวน เวน เวนจริงๆ ถึงแค่นี้ก็พอละ โอเคครับสำหรับนะครับใครที่ชอบรับคลิปที่ นั่นแหละนะ ติดตามแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก ไปไม่ถึงนะครับ มันโหดเกินไปแล้วทุกคน โอ้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยแค่นั้นแหละบายละ